วันนี้จะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดมั้ยนะ Chisa ครับบอกก่อนนะมันอาจจะเป็นเปิดเหอะได้ ถ้าเกิดว่าในอนาคตมันมีพวกตี้ DOT หรือว่า damage DOT มันมาบูมอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันดูเฉพาะทางไปทางตี้ DOT แต่ตี้อื่นมันเล่นได้นะ แต่ตี้ DOT เนี่ยมันจะโฟกัสไปทางนั้นซะเยอะ disclaimer ก่อนเลยลุงกลับมาทำคลิปแล้วก็จริง แต่ว่าเกมนี้ Guide จะทำแค่เป็น Guide เบื้องต้นที่ให้เล่นตามได้ง่ายๆ ถ้าคุณคิดว่าคุณคือพวกแบบ veteran คุณคือ hardcore gamer มึงปิดคลิปได้เลย มันจะไม่ใช่ดูแล้วมึงจะเก่งที่สุดระดับโลก ถึงมันจะมี moveset ให้แต่ว่าเชื่อผมสิ ไอ้พวก rotate quick swap อะมันดีกว่า rotate ที่ผมให้แน่ๆ ฉะนั้นมันมี room of improvement ให้คุณอีกมากมายแน่นอนครับ แต่คุณต้องไปหาเองนะ แต่ว่าของใส่อะไรยังไงเน้น priority ที่อะไรจัดตี้ยังไงมีบอกหมด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ป่ะเริ่มเลยครับ แล้วมาคุยเรื่องความสามารถหลักของ Chisa ก่อน Chisa เนี่ยจะเป็นตัวที่เอามาแปะ DOT มืด แล้ว DOT มืดก็จะลดพลังป้องกันมอนได้ สองเปอร์เซ็นต์ต่อ stack สูงสุดก็คือ หกเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็สามารถ buff ให้เพื่อนๆตีแล้วไม่สนใจพลังป้องกันได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถขยาย stack ของ DOT ได้อีก สาม stack สามารถรวบมอนได้ แล้วก็สามารถสร้างโล่ให้กับตี้ได้ และ heal ให้เพื่อนได้ด้วย ซึ่งมันจะอยู่แยกย่อยนะที่อธิบายที่พื้นฐานตัวละครได้ฟัง ส่วนใครที่งงคือเกมเนี้ย DOT มันไม่ได้เหมือนเกมชาวบ้านเขา มันเขียนไม่เหมือนกัน ปกติเนี่ย DOT ก็คือ damage over time แต่เกมนี้เขาเรียกว่า negative status ครับ ฉะนั้นเอาเป็นว่า negative status ที่ทำให้ศัตรูลดเลือดคือ DOT นะสำหรับเกมนี้นะ ส่วนนี้คืออินโฟกราฟิกที่อธิบายถึงตัว negative status หรือว่า DOT ของเกมนี้ที่เขามีการปรับเปลี่ยนมาเนาะว่าณปัจจุบัน DOT แต่ละอย่างมันเป็นยังไงมันทำงานยังไง damage เป็นยังไงนะ ต่อไปมาคุยพื้นฐานตัวละครครับ ตีปกติคือกดแล้วตีได้ สาม ครั้ง พอตีครั้งที่สามแล้วจะมี combo ง้างกรรไกรต่อ แล้วก็สามารถกดค้างได้อีก สอง ครั้ง แล้วก็ตัดฉับ จากนั้นตัว Chisa ก็จะออกท่าที่จะเป็นการถอยหลังแล้วก็ใช้เส้นด้ายรวบมอน ต่อไปคือโจมตีปกติค้างไอการโจมตีค้างเนี่ยบางคนก็เรียก charge attack เนาะแล้วแต่จะเรียกกันแล้วกันครับ แต่ว่ามันอยู่ที่พรสวรรค์ charge attack นั่นแหละพอกดแล้วจะงัดมอนให้ลอยขึ้น มอนขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แต่น้องขึ้น พอลอยขึ้นกลางอากาศแล้วคุณจะมี สอง ทางเลือกครับ หนึ่ง คือกดตีปกติพอกดตีปกติต่อเนี่ยจะทำ damage ต่อได้เลย ซึ่งแนะนำให้ใช้แบบนี้มากกว่า ส่วนอีกแบบหนึ่งคือพอลอยขึ้นไปแล้ว คุณยังคงกดค้างต่อ มันจะเป็นอีกแอนิเมชันหนึ่งซึ่งอันเนี้ยมันไม่คุ้มครับ เอาเป็นว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วกัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกดคลิกซ้ายค้างก็ตีปกติต่อนะ ต่อไปคือตีกลางอากาศ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ แต่ให้ดู moveset ไว้เผื่อบางคนก็เอาไปใช้ เพราะว่าเวลาเรากระโดดไปตีเองกลางอากาศเนี่ยมันทุ่มตัวลงมาครับ มันจะไม่เหมือนกับกดคลิกซ้ายค้างขึ้นไป ถึงแม้ว่าถ้าเราใช้ท่านี้แล้วจะ skip แอนิเมชันได้ก็เถอะ ต่อไปคือโจมตีสวนกลับ ตัวนี้ก็มี สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือหลบแล้วก็สวนอันนี้ปกติเลยครับ แต่แบบที่น่าใช้จริง ๆ คือกดหลบค้างครับ เพราะว่ามันจะสามารถ mark มอนได้ ใจเย็นๆเดี๋ยวบอกว่า mark คืออะไรที่หัวข้ออื่น ต่อไปคือ resonance skill กดแล้วจะทำ damage รอบๆ แล้วก็แปะ mark ใส่มอน ถ้ามอนที่มี mark อยู่มันตายจะ reset cooldown skill แบบทันทีครับ แต่ว่าเรื่องการ reset ติดได้ทุก ๆ สาม วินาทีนะครับ แต่บอกก่อนนะ skill เราอ่ะไม่ได้ใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นหรอกครับ มันต้องไปใช้แบบพิเศษเดี๋ยวมันจะอยู่ที่หัวข้ออื่นอีกเหมือนกันครับ ต่อไปคือท่าไม้ตายหรือ resonance revelation ครับพอกดแล้วทำ damage ใส่มอน แล้วก็ buff โบนัส damage สำหรับท่าโจมตีปกติในโหมดเลื่อย ร้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะจบด้วยท่าทุบพื้นในโหมดเลื่อยซึ่งมันก็จะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับเดี๋ยวบอกใจเย็นๆมันมีต่อไปคือ Intro Skill ครับ Intro Skill เกมนี้คือเวลาที่คุณสลับตัวไปที่ตัวละคร Chisa จะมีการไล่ Intro Skill ถ้ามันมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับที่ต้องจำไว้คือมันสามารถ skip ไปที่ Move Set ที่สองได้นะครับถ้าคุณ Intro เข้ามาต่อคือ Outro Skill Outro Skill มันจะเป็นที่วงทางด้านซ้ายหลอดเลือดครับจะเป็นขาออกแทนครับพอคุณสลับให้ตัวอื่นเข้าสนามแทนน้องจะออก Outro Skill อัตโนมัติครับการทำงานมันคือจะมอบสถานะพิเศษให้กับเพื่อนที่ ยี่สิบ วิแล้วถ้าเกิดเพื่อนไปตีมอนจะขยายตัว Max Stack ของตัว DOT สาม stack ครับบวกทุกประเภทนะไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเป็นมืดเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมแปะ DOT หรือทำ damage ที่เป็น DOT ใส่ก็จะไม่สนพลังป้องกันได้อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยฉะนั้นสิ่งสำคัญตัวนี้คือ Outro สังเกตดีๆก่อนเอาน้องออกเอาให้ติดก่อนนะครับต่อไปคือ Forte Circuit หรือก็คือ Passive นั่นแหละครับตัว Chisa จะมี Passive ก็คือ Mark ของมอนซึ่งจะมีผลสองอย่างนะครับหนึ่งคือแปะ DOT มืดหนึ่ง stack ทุกครั้งที่มอนถูกตีครับแต่ว่ามันจะแปะและมี cooldown ที่สองวิถึงแปะซ้ำได้นะแล้วเวลาที่โจมตีใส่มอนที่ถูกแปะ mark เอาไว้เนี่ยจะไม่สนใจ defense สามสิบหน่วยด้วยมันเหมือนลด def ที่มอนแหละคุณแต่ว่าเปลี่ยนเป็นมอนโดนตีแล้วมันถึงจะไม่สนใจ def นะส่วนวิธีการจะ mark มอนมีสี่วิธีหนึ่งคือ mark มอนด้วย Resonance Skill สองคือกด Resonance Skill ตอนที่เกจเต็มอ่าตอนแรกมันมี Resonance Skill ธรรมดาใช่ไหมไอ้กดตอนเกจเต็มนี่แหละสำคัญกว่าเดี๋ยวมีพูดใจเย็นสามคือกดหลบค้างตอนมอนตีถ้าเลือกได้เราจะไม่อยากกดหลบปกตินะครับสำหรับตัวละครตัวนี้และสี่คือกดล็อกเป้ามอนครับแต่ก็ต้องเตือนก่อนว่า mark ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดของ Chisa นะแต่ไอหลอดเกจ Forte Circuit สองสีเนี่ยสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยสำคัญกว่ามันมีผลกับ damage ของ Chisa เยอะกว่านะเอาอันแรกก่อนคือหลอดสีแดงหรือจะเรียกสีชมพูก็ได้ครับไอหลอดนี้ทำให้ Resonance Skill ของตัว Chisa เองเนี่ยกดแล้วจะทำให้น้องเข้าโหมดเลื่อยที่มันจะได้ buff จากท่าไม้ตายนั่นแหละหลอดนี้เก็บเต็มได้ที่หนึ่งร้อยหน่วยนะครับพอเป็นโหมดเลื่อยเนี่ยการโจมตีปกติมันจะเปลี่ยน move set ไปเลยอย่างที่เห็นแต่หลักๆแล้วเราจะตีให้มันออกท่าทุบครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีการให้โล่กับเพื่อนด้วยนะตอนที่มันทุบแล้วก็ท่านั้นมันแรงเพราะมันได้ buff จากท่าไม้ตายมาส่วนวิธีได้เกจแดงง่ายมากครับหนึ่งตีมอนสองใช้ skill ครับส่วน ulti จะได้สี่สิบหน่วยแล้วก็ intro skill จะได้ยี่สิบหน่วยนะต่อไปคือสีเหลืองสีเหลืองเนี่ยจะทำให้ตัว Chisa สามารถหลบแล้วก็ไปนั่งบนกรรไกรกลางอากาศได้ครับแล้วก็จะสามารถรวบมอนที่มี mark อยู่เข้ามาหาตัว Chisa ได้ครับตรงนี้เกจเต็มที่หนึ่งร้อยหน่วยเหมือนกันการใช้แบบนี้ครั้งหนึ่งจะเสียห้าสิบหน่วยครับซึ่งสามารถใช้งานได้สี่แบบนะหนึ่งคือกดหลบกลางอากาศตอนที่คุณกดชาร์จตีลอยขึ้นไปอะนะอันนั้นอะมันจะลอยกลางอากาศไงเคสเนี้ยกดหลบได้ก็จะมีการใช้เหมือนกันสองคือกดหลบระหว่างที่กำลังใช้ skill และสามคือกดปุ่มหลบไปข้างหน้าครับเวลาที่กำลังโจมตีอยู่มันจะออกท่ารวบที่เป็นได้รวบอะคุณและสี่คือกดหลบระหว่างที่ มอนตีเราแล้วเราเสียหลักลอยขึ้นไปกลางอากาศครับ ส่วนวิธีการได้เกรดเหลืองอยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันเด้งเองขอบคุณครับ Priority ในการอัพ skill ของตัวนี้คือ หนึ่ง Forte Circuit สอง Resonance Liberation หรือท่าไม้ตาย สาม คือ Basic Attack สี่ คือ Resonance Skill และ ห้า คือ Intro Skill ครับ ต่อไปมาคุยวิธีเล่นครับสำหรับ Chisa เนี่ยจะเป็นตัวสาย buffer เนาะแต่ต้องบอกก่อนนะ ถึงมันจะเฉพาะทางกับตี้ DOT แต่มันเล่นกับตี้อื่นที่ไม่ใช่ตี้ DOT ก็ได้นะคุณเดี๋ยวจะมีอยู่ที่หัวข้อทีมแล้วกัน เรื่องว่าเอาไปอยู่ตี้อื่นเนี่ยมันใช้ได้ไหมแต่บอกเลยมันใช้ได้ มาคุยเรื่อง rotate ครับ rotate เอาแบบแรกก่อนคือ rotate พื้นฐาน ในจอจะมี rerun วนซ้ำไปให้เป็น action bar ให้เห็นว่าตอนนั้นเป็นแอนิเมชันไหน แบบง่ายคือ Intro Skill แล้วก็ใช้ skill แล้วก็ Basic Attack สี่ที แล้วก็ท่าไม้ตาย แล้วก็ skill ในตอนที่มีเกจสีแดงหรือว่าเกจสีม่วงเต็มนะ แล้วก็ Basic Attack จนมันทุบพื้นตุ้มตับไปเลย หลักๆเนี่ยเรา intro เข้ามาที่ Chisa เพื่อให้มัน skip moveset ครับ แล้วก็จ่าย skill แล้วก็ basic สี่ที ถ้าดูไม่ออกมันคือฟันจนเราถึงท่าถอยหลังครับ แล้วเราก็ค่อยเริ่มบรรเลง ulti แล้วก็ซัดได้เลย ส่วนตีปกติตอนท้ายเนี่ยคุณตีไปเรื่อยๆจนมันทุบพื้นนั่นแหละครับ ถือว่าจบเอง โดย rotate นี้เนี่ยต่อให้คุณไม่ได้เข้ามาด้วย intro skill เนาะมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตัวเกจท่าไม้ตายมันจะขาดนิดหน่อยหมายความว่ามันจะไม่ใช่ basic attack สี่ก่อนท่าไม้ตายอ่ะคือคือนิดนึงอ่ะแถมอีกสักหน่อยหนึ่งให้มันเต็มแล้วกันแล้วค่อยกดท่าไม้ตายครับส่วน rotate แบบที่ยากขึ้น จริง ๆ มันเหมือนเดิมเลย ส่วนที่เปลี่ยนคือเราจะ basic attack สองครั้ง แล้วก็ cancel animation แล้วค่อย basic attack ต่ออีก สาม ครั้งครับ ในตอนช่วงท้ายสุดนะที่เหลือมันเหมือนเดิม เหตุผลก็เพราะว่าตอนช่วง cancel animation เนี่ยมันทำให้ตีได้จำนวนที่มากขึ้นนั่นเองครับในระยะเวลาที่เร็วขึ้น มันก็เลยเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะคุณคุณกดจนชินเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้เองครับเพราะว่ามันมันไม่ได้ยากกับคุณมันแค่นิดเดียวนะส่วน Expert กว่านี้ไม่มีต้องหาดูที่อื่นนะครับอันนี้เอาแค่พอใช้งานได้เด้อต่อไปมาคุยเรื่องทีมครับด้วยความที่มันเล่นได้หลายตี้เนาะเล่นได้ทั้งเป็น ดี พี เอส Sub ดี พี เอส แล้วก็ Support เลยฉะนั้นเอาไปเลย สาม แบบครับเริ่มแบบแรกก่อนคือตี้ DOT ตี้ DOT เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สาม แบบ หนึ่ง คือคาเทเทีย น้องเกียก แล้วก็ เอ็ม ซี ลม สอง คือ Zani ฟีบี้แล้วก็ชอคีเปอร์ สาม คือฟีบี้ เอ็ม ซี แสง แล้วก็ชอคีเปอร์ เวลาเราใส่เข้าไปแทนเนี่ยสำหรับตี้คาเทเทีย เราจะใส่เข้าไปแทน เอ็ม ซี ลมครับ เพราะว่ามันจะมีตัว DOT สาม stack ตรงเนี้ยที่มันทับซ้อนกัน สิ่งที่ได้เพิ่มมาคือจะได้เรื่อง Personal Damage ของ Chisa เพิ่มขึ้นมา เพราะ เอ็ม ซี ลมไม่มี damage ครับ ต่อไปคือตี้ Zani กับฟีบี้อันนี้จะแทนที่ชอคีเปอร์เลย เพราะว่าจะได้ buff จากตัวเอาโทนั่นเอง Zani กับฟีบี้สามารถแปะ DOT ได้ด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นจะมีเรื่องของ buff ไม่สนใจป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์แบบแน่นอน ส่วนเรื่องความแตกต่าง อันนี้บอกก่อนนะครับ อยู่ที่มือคนเล่นอีก ถ้ามือคนเล่นต่างแม่งก็ต่างได้อีกนะครับ ฉะนั้นอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน คาเทเทียจะแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ Zani สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วตี้ฟีบี้ก็คือ DOT แท้เนี่ยนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปคือทีม Swap ดี พี เอส ครับ เพราะว่า หลักๆใน Chisa มันไม่ได้ take field นานขนาดนั้นเลยสามารถเอาไปกับตี้ได้หลายตี้เลยจะคาร์ลอตต้าออกัสตายูโน่พันโลโอเยอะแยะไปหมดแต่ใส่มาให้แค่ไม่กี่ตี้แล้วกันนะคนใส่หมดทุกอย่างไม่ไหวจริงๆนะเอาตี้ออกัสตากับ Chisa ก่อนครับตี้ออกัสตาเนี่ยจะผลัดกันมาทำ damage โดยที่ออกัสตาจะเป็นคนเริ่มแล้วก็ตามด้วย Chisa ต่ออะไรแบบนี้คือมัน take field กันไม่นานคุณมาเลยสลับกันเล่นได้ครับส่วนตี้พะโลกับ Chisa เนี่ยอันเนี้ยมันดูดีเพราะว่าตัวพะโล burst เสร็จแล้วตัวเองก็จะขึ้นไปนั่งห้อยไงคุณแล้วก็ปล่อยให้เฮคาเต้มันมาตีไงฉะนั้นมีเวลาให้ Chisa นวดเพลินๆเลยครับอย่าลืมว่าพะโล buff damage ธาตุมืดให้ Chisa ได้ด้วยนะคู่นี้ก็เลยเป็นคู่ที่ดีเหมือนกันและต่อไปคือลูป้ากับ Chisa ครับเหมือนเดิมเลยครับลูป้ามัน damage burst สั้น rotate ทีมมันก็เลยเร็วการใส่ Chisa มามันก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไรในช่วงระหว่างที่มันว่างเนี่ยมันก็เลยมีประโยชน์ในช่วงนั้นได้ครับก็ถือเป็นตี้ที่ใช้ได้ดีเช่นเดียวกันต่อไปคือทีม hyper carry อันเนี้ยเราเล่นน้องเป็นตัว damage หลักได้นะแต่ต้องบอกก่อนมันต้องมีตัวที่มาช่วย buff หลักๆที่เราต้องการคือ damage ธาตุมืดหรือว่า buff ท่าไม้ตายครับตัว sup ต้องดีนาถ้าจะเล่นตี้แบบนี้นาตัวแรกคือยินหลินครับเพราะว่า buff ท่าไม้ตายได้แล้วก็ช่วย gen ท่าไม้ตายได้ก็เลยทำให้เล่นกับ Chisa ดีครับต่อไปคือดันจินอันนี้ทรหดหดหูนิดนึงคือใช่ครับดันจิน buff เจาะเกราะธาตุมืดได้แล้วก็ตัวดันจินเนี่ยสามารถเอามาเล่นสลับกับ Chisa ได้ดีมากๆด้วยแต่เสี่ยงตายครับแต่มันจะเสี่ยงตายน้อยลงเพราะอย่าลืมว่า Chisa heal ได้ถึงฮิวไปก็จะแดกเลือดตัวเองหมดก็ตามมานะแต่ว่ามันมีโล่ไงคุณมีโล่ก็ช่วยกันพวก damage สกิดได้ครับแล้วต่อไปคือตัวหลุด rate ครับเกนซินครับคือผมอยากรู้มากเลยใครยังไม่มี เอส สอง กันบ้างคือน่าจะมีกันหมดแล้วมั้งคนที่เล่นเกมมานานแล้วถ้าเล่นมานานแล้วยังไม่มี เอส สอง พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับอยากจะรู้ว่าใครยังไม่มีกันบ้างส่วนลุงออกแต่แพะแบะ รักกูเหลือเกินอังเคอร์เนี่ยลูกรักของป๊าป๊าเออออกเยอะชิบหายล่าสุดทะลุไปแล้วเจนซินข้อดีคือ buff เจาะเกราะสำหรับ damage ที่นับเป็น ulti ได้พอไปมาคุยเรื่องอาวุธครับสำหรับอาวุธเนี่ยผมจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้ให้ดูโดยจะตั้งต้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธตู้ถาวรนะครับเปอร์เซ็นต์ก็ดูเอาตามในนี้แล้วกันแต่ผมจะไม่ใส่ตัว stat ไว้ให้นะเพราะว่าเอาจริงๆไม่ไม่อยากชี้ทางเท่าไหร่ครับเดี๋ยวคุณไปคุยเรื่องการใส่ของเองแล้วกันเพราะเกมนี้มันไม่ทำแบบนั้นต่อไปเรื่องการปั้น Echo หรือ Artifact หรือ Relic ของเกมนี้ครับแบ่งเป็นสามสายเลยนะคือ Sub ดี พี เอส Buffer แล้วก็ Healer เอาสาย Sub ดี พี เอส ก่อน Sub ดี พี เอส เนี่ยเราจะใส่เป็น Set Trade of Select Fate ครับเป็นเซตใหม่ที่อัปเดตเข้ามาส่วนตัวอันหลักของเราเนี่ยเราจะใส่เป็นเทรโนเดียนเพื่อเอา buff ครับส่วนที่อื่นๆคอร์สสี่เติมค่าคีที่ขาดครับคอร์สสามเป็นฮาวอกกับ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าหาไม่ได้จะใส่เป็นฮาวอกสองอันก็ได้นะครับ damage มันต่างแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกส่วนคอร์สหนึ่งเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ทั้งสองอันครับส่วน stat ที่ควรไปให้ถึงคือ balance คีให้ได้ส่วนค่าพลังงานเนี่ยชอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคนเล่นเซียนๆหน่อยเนี่ยจริงๆเกินหนึ่งร้อยสี่สิบไปผมว่ามันดูเกินใช้งานแล้วนะแต่จริงๆไปลองเล่นดูก่อนได้ครับส่วน stat ออฟลองจะเลือกเป็น balance critical ก่อนแล้วเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์และเป็น damage ถ้าไม่ตายก่อนที่จะเป็นค่าพลังงานครับส่วนใครยังฟาร์มไม่เสร็จเพราะมันเป็นเซตใหม่ใช้ตัวเซต Havoc Eclipse ได้ครับ damage ต่างกันประมาณ สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไปสาย buffer ถ้าคุณเล่น buffer เนี่ยต้องใช้เซต Moonlit Cloud นะครับเพื่อส่ง buff ด้วยเอาโทนะ ตัว main slot เราจะใช้เป็นนกเฮลอนครับ เซตนี้จะเหมาะถ้าใช้ Chisa เป็นตัวละครลำดับที่ สอง ก่อนจะส่งไปที่ตัว damage หลักเพราะมันคือเซตส่ง buff นั่นเอง ส่วนเซต buffer จะปั้นแบบเดียวกันกับ DPS เลยนะครับ ต่อไปคือสาย healer ครับ สายเนี้ยจะให้ใส่เซต Rejuvenating Glow ครับ มันเป็นเซตเฉพาะ heal นะแล้วก็แจก เอ ที เค เพื่อนได้นะ main slot จะใส่เป็นหุ่น Fallacy of No Return ครับคอร์สสี่ใส่ได้ สอง แบบ Healing Bonus เพื่อเป็น healer แท้หรือว่าเติมค่า cri ที่เราต้องการ ส่วนคอร์สสามกับคอร์สหนึ่ง เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยครับ ต่อไปมาดูเรื่องการปลดตัวละครครับ เอส หนึ่ง ดีครับ ได้ต้านทานชะงักในโหมดเลื่อยช่วยเยอะครับสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เซียน แล้วก็ได้ เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์สร้างความเสียหายตายตัวแก่ศัตรูหนึ่งครั้งต่อ หนึ่ง ตัวด้วย แต่ว่าตรงนี้มันติด cap ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ของศัตรูนะ พูดง่ายๆคือมันไม่สามารถแถมแล้วตายไปเลยได้นั่นแหละ จริงๆ ส่วนที่เด่นที่สุดคือกันชะงักครับ เวลาที่คุณรำจะได้ไม่ปวดกระบาลมาก แล้วก็มี buff เอ ที เค เพิ่มนั่นแหละ ต่อไป เอส สอง ห้องแท้ อันนี้ดีมากครับ ได้ damage ไม่สนใจธาตุก็คือทะลุต้านมืด สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็มีการแจก damage ธาตุให้เพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยตอนที่ติด buff เอาโท skill นะครับ อันนี้บวกเยอะจัดโหดเลยแบบโหดเลย คือมันเหมือนคุณใส่ Echo cost สาม สองชิ้นอะ Echo cost สาม สองชิ้นมันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไงโหดชิบหาย ต่อไป เอส สาม อันนี้ก็ดีครับ แต่ว่ามันจะไม่เท่า เอส สอง นะ เอส สอง นี่มันคือของแท้แล้ว เพราะว่ามันได้ตัวคูณ damage หมดเลยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวคูณโหมดธาตุทุบอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็คือถ้าไม่ตายอะคุณ เหมือนได้ buff ถ้าไม่ตายซ้อนเข้าไปดีครับ แล้วก็ทำให้ค่าทำลายเกราะของการโจมตีในโหมดเลื่อยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย จุดเด่นของ S นี้คือมันสามารถทำให้ monster มันโดนเบรกได้เร็วขึ้นครับ ต่อไป เอส สี่ บอกเลยนะ ไม่คุ้มโคตรโคตรเลยครับ มันทำให้เรื่อง mark มอนมันดีขึ้นนะคือจากเออมันจะแปะ DOT ทุก สอง วิเป็น หนึ่ง วิอะคือถ้ามาได้ถึงแค่ สี่ อย่าไปครับ ส่วน ห้าทำให้ได้โบนัส damage ถ้าไม่ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไอ้ท่า dash ที่คุณขี่กันไกลอยู่นะจะใช้งานแต้มน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พูดตรงนะไอ้ไอ้ลดการใช้แต้ม dash นี่เอาจริงแทบไม่ได้ใช้เลยคุณ คือถ้าเปิดมันก็จะมีผลแค่เรื่อง damage burst แหละอีกอันหนึ่งคือเหมือนไม่มี แต่ อี เอส หก นี่ของดีครับ แต่ว่ามันคงดีในอนาคตมากกว่านะ คือเวลาที่ Chisa ได้รับ damage ที่แบบคุณตุยแน่ๆ คุณจะไม่ตุยเลือดจะเหลือหนึ่งครับ แล้วทำให้ mark มันดีขึ้น เพราะว่า mark เนี่ยจะทำให้ศัตรูได้รับ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ประเภท DOT ครับ แล้วก็จะโดน damage ของตัว Chisa เองแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ตรงนี้ให้ตีความว่า Personal ของ Chisa เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์และ Personal DOT ของเพื่อนทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ ตรงนี้ถือว่าเยอะมากเมื่อเอาไปรวมกับตี้นะครับสรุปง่ายๆ เอส หนึ่ง damage ตัวเอง เอส สอง บัตตี้ เอส สาม เบรกมอนไว เอส สี่ มีไว้ทำไมข้ามจะมึง เอส ห้า เพิ่มแต่ ulti อีกอันมึงไม่ได้ใช้ และ เอส หก กันตายกับของดี Personal สามสิบเปอร์เซ็นต์และ damage DOT เพื่อนทั้งทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับก็จบเรียบร้อยสำหรับตัวนี้จริงๆมันก็เล่นดีแล้วนะปัจจุบัน แต่อนาคตอะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกมอวย DOT ภาษีน่าจะดูดีขึ้นกว่านี้ได้อีก แต่ มันอาจจะไม่อวยก็ได้หรือว่าตัว DOT ที่เขาเอามาอวยตัวใหม่แม่งทับ Chisa ก็เป็นไปได้ครับฉะนั้นก็ถ้าใครจะถือหุ้นแล้วแต่พวกมึงเลยแต่ถ้าใครอวยก็เปิดได้เลยครับสุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ